ชัยพลเนี่ยจะโดนถอนประกันหรือไม่อยู่ที่พฤติกรรมของตัวเขาเองและข้าทาสบริวารยูทูบเบอร์ทั้งหลายคุณไม่ควรพูดว่าคุณไม่มีความผิดคุณต้องพูดว่าคุณยังไม่พอใจคำตัดสินและจะอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาต่อศาลอุทธรณ์ภาคสี่คุณควรพูดแค่นั้นคุณไม่ใช่ไปบอกว่าหมาพาชมพู่ไปตายผมไม่ได้ทำให้ชมพู่ตายแบบนี้เป็นการที่ไม่เคารพยำเกรงในคำตัดสินของศาลซึ่งคุณอาจจะโดนถอนประกันได้ดังนั้นให้คุณระมัดระวังคำพูดคำจาครับ พวก YouTube ลุงพลตีกันเองแล้วครับนะก็มันก็ทะเลาะกันก็จะมีเรื่องเดียวกับเรื่องผลประโยชน์ไม่มีเรื่องอื่นหรอกครับนะลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์พวกนี้ก็มีเรื่องเดียวคือผลประโยชน์เพราะตราบใดที่ยังมีคน ไปดูไปบริจาคไปซื้อสินค้าผลประโยชน์ยังอยู่ร่วมกันได้มันก็ว่ากันแต่ตอนนี้ถ้าผลประโยชน์มันขัดกันมันก็ตีกันก็จบแล้วก็มันมันไม่ได้มีอุดมกงอุดมการอะไรมันก็เป็นการมารวมกันเพื่อผลประโยชน์ชัยพลอย่าไปบอกว่าหมาพาชมพู่ไปตายนะครับระวังนะครับ นะครับระวังระวังเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ กินข้าวหลามขณะปั่นจักรยาน นะสำลักอาหารติดคอเสียชีวิตอุ้ยจากเรื่องเล่าเช้านี้ทำไปเล่นไปนะแล้วกินข้าวหลาม ขณะปั่นจักรยานสำลัก ตายครับโอ้โหฟังแล้วน่ากลัว อิสราเอลลั่นสงครามกับฮามาสในกาซาจะดำเนินต่อไปอีกหลายเดือน นะครับก็สงครามนี่มีมีอะไรดีผัวคว้าปืนยิงเมีย ลูกเลี้ยงดับหยิบมีดไล่แทงน้องเขยเจ็บ อืมโอ้โหวันๆมีแต่เรื่องความรุนแรงนะ ปัญหาความในครอบในในครอบครัวอย่าใช้อาวุธ นะอย่าใช้คำพูดที่รุนแรง นะอย่าทำร้ายร่างกาย สามอย่างเนี้ยถ้ามันอยู่กันไม่ได้ก็ยะเลิกลากันไปหนีกลับบ้านอะไรไปแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับเพราะนั้นผมดูข่าวเนี่ยผัวเมียตีกันฆ่ากันเนี่ยนะผมดูแล้วมันโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไง อืมนะครับ อืม อืมโอ้โห อุบัติเหตุอะไรต่ออะไรต่างๆก็เยอะนะ ซิ่งเก๋งหนีตำรวจพลิกหงายท้องพบกัญชา บ้องไผ่ซุกเต็มคันโอ้โหนี่วันๆเนี่ยดูนะครับ นะ ทั้งกัญชาทั้งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เสพเข้าไปแล้วก็เป็นไงโอ้ยพวกกัญชาเสรีเนี่ยผมดูแล้วไม่ไหวไม่เห็นด้วยนะก็ฝากรัฐบาลเศรษฐาคุณจะเอายังไงนะ กัญชงกัญชาพลีกันเพลินไปหมดแล้วนะ อืม ว่ากันไปครับ เออ เหยื่อเพิ่มเด็กชายโดนล่วงละเมิดจากโค้ชฟุตบอลและอดีตทหารอืมนี่ข่าวล่าสุดนะ โอ้ยวันๆมีแต่พวกล่วงละเมิดหื่นกามเยอะแยะมากมายนะครับ อืมฮือฮาปลูกทุเรียนห้าร้อยต้นบนคอนกรีตกลางเมืองคอน นะครับจากเรื่องเล่าเช้านี้ นะอยู่ดีๆก็ไปปลูกรถทุเรียนห้าร้อยต้นบนถนนคอนกรีต อืมก็ไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรกันนะ เกิดมารวยก็จะทำอะไรก็ได้ไหม อืมก็ไม่รู้มันจะคุ้มไม่คุ้มไงก็ว่านไป นักศึกษาแพทย์ตกตึกตะเสียชีวิต อืมไม่รู้เป็นไงนะ อืม สั่งของทางออนไลน์รองเท้าคัตชูได้แค่รองเท้าแตะไม่ตรงปก อืมเยอะแยะไปหมดวันๆมีแต่อะไรแต่อะไรก็ไม่รู้วันๆภัยออนไลน์แก๊งหลอกลงทุนปฏิบัติการ anti online scam เยอะนะพวกหลอกลงทุนเยอะนะ บางคนก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักธุรกิจก็หลอกละหลอกเขาลงทุนนะครับ คนละห้าสิบล้านร้อยล้านนะครับเสร็จแล้วปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองพูดนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเยอะแยะนะเราเห็นบางคนก็การศึกษาสูงเป็นคนดังเป็นเน็ตไอดอลเป็นอะไรต่างๆออกทีวีบ่อยไปชักชวนเขาลงทุนครับ หลอกเงินหลอกทองเขามาครับเขาเสียหายกันคนละห้าสิบล้านร้อยล้านบ้าง นะเออ อืม นะครับ อืม อืม นะครับ หลอกเขาลงทุนหลอกอะไรต่างร่ำรวย นะบางคนก็ไปพูดว่าหลอกเขาร่ำรวยจากข้าราชการธรรมดา เป็นข้าราชการนะครับมีเงินห้าร้อยล้านนะครับ ไปนั่งโม้เลยครับว่าเราเนี่ยโอ้โหรวยมากนะเงินที่ได้มาจากการหลอกลงทุนเนี่ยบางคนเนี่ยหลายคนเนี่ยมีมีเรื่องแบบนี้ กรุงเทพขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกปีหกหกโอ้น่ายินดีนะจากเรื่องเล่าเช้านี้นะ นะครับอืมมีอะไรที่น่าน่าสนใจไหมครับเดี๋ยวดูนะ ผมก็ละดูข่าวดูอะไรที่น่าสนใจก็ นะเออนะ ก็ดูอะไรที่น่าสนใจก็นำมาเล่าให้กับพี่น้องประชาชนฟังนะ นะครับใครเดือดร้อนอะไรก็มานะครับ ทีวีก็ไม่ให้ออกก็มาออกที่นี่แหละครับออกเริ่มต้นที่เนี่ยนะยินดีเลย เมียแจ๊ดล่ำให้ชี้แจงดราม่าถูกแฉเนรคุณทิ้งแม่เออเรื่องภายในครอบครัวก็ไม่รู้จะมาพูดกันทำไมไม่รู้เต็มไปหมดนะ คนเรามีพ่อมีแม่ก็ต้องเลี้ยงดูผมก็ต้องเลี้ยงดูทั้งเงินเดือนทั้งค่ารักษาพยาบาล นะอืมนาราธิวาสอ่วม ตายแล้วเจ็ด กระทบนับแสนเนี่ยฝากนายกไปดูด้วยอย่าไปถ่ายรูปอย่างเดียว อืม นะครับ อืม นะข่าวสดเกิดอะไรขึ้นกับช่อง YouTube ใหม่ลุงพลป้าแตนถูกปิดอีกแล้ว หลังช่องเก่าสร้างรายได้ก็ถูกปิดช่องใหม่ก็ถูกปิด นะ เอฟ ซี ก็ถูกปิดนะมันก็เป็นเวรเป็นกรรมนะ บี เอ็ม ชนกระบะกวาดร้านค้าพังนับสิบว่ากันไปเนี่ยมันเนี่ยมันทั้งหลับในทั้งเมามันเยอะแยะนะ ขับมันช้าๆหน่อยครับ คดีดังปีที่แล้วก็มีคดีอะไรกำนันนก เสียแป้ง นะกำนันนกเสียแป้งแอมไซยาไนด์นะครับสมรัก แล้วก็อะไรลุงพลป้าแตนเนี่ยคดีดังๆในปีที่แล้วเนี่ยคดีคนดังทั้งนั้นเนี่ยสมรักก็ผมไม่ ผมไม่ได้โม้ผมไม่รู้นะพาเด็กเข้าโรงแรม นะก็ยังสู้คดีกันต่อไปก็ว่ากันไปนะไม่รู้ นะเสียแป้งก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาล นะ ทั้งๆที่เป็นนักโทษแล้วก็หนีออกไปต่างประเทศก็ตำรวจไม่สามารถจับกุมได้ก็เป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ นะซึ่งราชทัณฑ์นี่ตอนหลังนี่ก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วมีข่าวอะไรต่างแล้วก็ กำนันนกก็ถูกดำเนินคดีอยู่นะครับกรณีโดนข้อหาสั่งยิงตำรวจตาย นะตำรวจทางหลวงซึ่งเขาก็มองว่ามีส่วยทางหลวงมีอะไรมาเกี่ยวข้องไหม นะครับ นะนี่อะไรครับสาวโรงงานเลิกงานขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านถูกรถทับร่างแหลกกลางถนน โอ้โหนี่มันอันตรายนะครับบนท้องถนนเนี่ย โอ้ นะครับ อืม นะเสียแป้งจำคุกตลอดชีวิตก็คงไม่มาแล้ว แอมไซยาไนด์ตอนนี้คดีอยู่ในศาลนะครับผมเองเป็นทนายความของผู้เสียหายนะครับ สรรพากรเข้าอ่าสรรพากรเข้าตรวจสอบลุงพลป้าแตนแล้วใช่ไหมคะ นะตามรายงานข่าวในทางรัฐก็ทางลับได้ข่าวว่ากำลังดำเนินการอยู่ กำลังดำเนินการอยู่นะ แหล่งข่าวทางลับนะเขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ อืม ดำเนินการอยู่ นะก็ ปากก็ต้องระวังนะ อืม คำสาบานลุงพลเริ่มทำงานแล้วครับ บอกว่าทำดีจะได้ดีและชีวิตจะเจริญก้าวหน้าตอนนี้คำสาบานถ้าทำไม่ดีก็ชีวิตก็จะอับจนคำสาบานเริ่มทำงานช่องใหม่ลุงพลป้าแตนปิวอีก